จากไม้รวกเพียวๆเปลือยๆที่หลวงปู่หมุนท่านปลุกเสก ได้ผ่านช่วงเวลาและนำมาเปิดบูชาตัดเป็นท่อน ลงรักปิดทอง และจานโดยอาจารย์พัฒน์ โดยเริ่มแรกเดิมทีเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนั้น ทางอาจารย์ตั้วได้เตรียมไม้รวก เพื่อให้หลวงปู่หมุนท่านจับ และปลุกเสกผ่านไม้รวก เพื่อเอาไม้รวกนั้น จิ้มลงไปในเบ้า ที่หล่อพระกริ่งหิรัญราช ซึ่งร้อนๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นหลวงปู่หมุนท่านปลุกเสกผ่านไม้รวกไม้นี้นะครับ เจ้าของเดิมไม้รวกนี้ก็คือคุณวีระนะครับผม ซึ่งได้นำออกมา เพื่อทำบุญในปี หกสอง โดยให้อาจารย์พัฒน์ท่านเป็นผู้ดำเนินการ ก็คือการตัด ไม้รวกนี้ออกเป็นท่อนๆ นำไปคลุกผง สามร้อยห้าสิบ คณาจารย์ พอกผงอย่างเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม และด้านในที่เห็นเป็นรูกลวงนี้ ก็นำแผ่นจานที่เป็นทองแดงนั้นม้วนและใส่สอดด้านในนะครับ ด้านนอกนั้นหลังจากที่พอกผงแล้ว ก็นำมาลงรักและปิดทองคำแท้ก่อนจะจานอีกรอบหนึ่งนะครับ และที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้ก็คือขนาดที่ต่างกัน